สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอตะพานหินและอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรค่ะ นายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรสภานายิกาสภากาชาดไทยลงพื้นที่จังหวัดพิจิตรเพื่อนำชุดธารน้ำใจจำนวน 1,000 ชุดพร้อมด้วยน้ำดื่มมอบให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอตะพานหินและอำเภอบางมูลนากโดยลงพื้นที่มอบชุดธารน้ำใจพระราชทานจำนวน3 จุดนะคะจุดแรกที่วัดทุ่งโพตำบลทุ่งโพอำเภอตะพานหินจุดที่2ที่วัดดงตะขบอำเภอตะพานหินและจุดที่3หอประชุมที่ว่าการอำเภอบางมูลนากโดยมีนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนางชุติพรวิจิตรแสงสีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรนายพิษณุเสนาวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรและหัวหน้าส่วนราชการร่วมมอบในครั้งนี้ จากนั้นนะคะได้นำลงเรือท้องแบนค่ะมอบชุดธารน้ำใจให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่ตำบลดงตะขบซึ่งราษฎรผู้ประสบอุทกภัยต่างรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่ทรงพระราชทานความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ สำหรับจังหวัดพิจิตรนะคะมีพื้นที่ประสบอุทกภัยรวม 9 อำเภอจากอิทธิพลของพายุเซินกาที่ส่งผลให้เกิดฝนตกชุกต่อเนื่องในพื้นที่และน้ำที่ไหลจากจังหวัดพื้นที่ตอนบนทั้งจากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์เนื่องจากพื้นที่จังหวัดพิจิตรเป็นพื้นที่รับน้ำมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะโดยสถานการณ์ปัจจุบันแม้พื้นที่อำเภอตะพานหินและบางมูลนากจะคลี่คลายลงแล้วแต่ยังคงมีการเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องโดยจังหวัดเหล่ากาชาดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือราษฎรได้ทันท่วงทีหากเกิดภัยขึ้นค่ะ